ชวนพี่บิมถ่ายคลิปวิดีโอเล่น
สวัสดีค่ะ
พี่เขาเป็นนักแสดงแค่เพอที่มีผู้ติดตามมากกว่า 5.7 ล้าน sub ผมก็ได้ contact พี่เขาไป และเราก็หาวันหยุดนัดเจอร้านคาเฟ่คอนเซ็ปต์ที่จะถ่ายนี้นะครับ เราจะถ่ายสไตล์เที่ยวคนเดียวยังไงให้มีความสุข หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จนะครับ เราก็เริ่มถ่ายกันเลย แบกกระเป๋าเดินชิวๆเข้าร้านอย่างเนี้ยแค่ช็อตเดียว 3 2 1 action ช็อตที่ 1 dolly ถอย 2 มุม bird eye view ยิงลงมา ค่อยๆ pan ขวา มุมที่ 3 จับข้าง มุมที่ 4 tracking pan ข้างๆ มุมสุดท้ายยิงขึ้นกล้องนิ่งๆ
นะ6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อน ฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จังเธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม